เว้ยถ่ายไม่ทัน กล้องไปไม่ทัน กล้องไปไม่ทัน อื้อหือ โหเหนื่อยเลย อยู่เลย หอบแหกแหกเลย ทำไม เหนื่อยเลยลูก หอบแหกแหกเลย เอาละไปอีก ไปอีก มอน ไปแล้ว โอ้ยเฮ้ยหอบแหกแหกหอบแหกแหก เดี๋ยวหายใจไม่ทัน อยู่เลย อยู่
ไป
อยู่เลย พอ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
หอบหอบแหกแหกเลย
นั่งกัน
เอาอีกละเอาอีกละ เอาวิ่งไปวิ่งมาเอา โอ้ยมอนเอ้ยเอา หยุดก่อน เดี๋ยวอ้วก พอก่อนลูก เดี๋ยวอ้วก ไปไหนอะ มานี่ก่อนมา มานี่ก่อน มานี่ก่อน มอน มอน มานี่ก่อนลูก หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อนเหนื่อย โอ้ยแบตหมด แบตหมดนอนเลย เสาแหกๆเลย หืม หยุดก่อนลูก หยุดก่อน หยุดก่อน หยุด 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 เหนื่อยสุดๆแล้วเนี่ย มอนมานี่ มอน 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 มาเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวงูออกมาเร็ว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  อุ้ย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 ชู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  ชูชูชูเดี๋ยวงูออกมา เหนื่อยไหม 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 หืม เหนื่อยไหม นอนก่อน เหนื่อยสุดๆเลยตัวร้าย ตัวร้ายเอ่ย ตัวร้ายใครมาอีกอะ ใครมาอีกนู่น ใครมาอีกนู่น ใครมาอีกนู่น
ไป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 โอ้ยโอ้ยไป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  อะตู
วิ่งไปวิ่งมาเหมือนเด็กเลย ไอ้ตุ๊กตุย ไอ้ตุ๊กตุย ไปอีกแล้ว โอ้ไปแล้วก็กลับ ไปแล้วก็กลับ คาบอะไรมาให้ยาย หืม คาบอะไรมา กินไม่ได้นะครับ กินไม่ได้นะครับ คาบอะไรอ่ะ ไม่เอา หนีซะด้วย หนีซะด้วย ไม่กิน โอ้โห อะไรก็จะกิน ออกกำลังกาย เย็นมาออกกำลังกาย ทำไมอ่ะ นอน นอนแล้วอะไร ฮะ เป็นไรลูก อยู่เลยแบตหมดแล้วเหรอทีนี้ ข้างในก็วัว ช่วงนี้วัวกินแต่ฟาง หญ้าไม่มี มีแต่ฟาง น่าสงสารวัวเนาะ หญ้าไม่มีพอให้ตัดเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปยายเงิน ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า